มัวแต่มองข้างหลังมองไม่เห็น
Así que dale pum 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 pum, le fuego a mi sazón, son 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 son. Choca el piso con mi bom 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 bom. Pero tu colpe te dame el duro. Tú me llamas, nos vamos pa' tu casa.
เอาชี้ตามหลักแล้ว
มัวแต่มองข้างหลังมองไม่เห็น
บ่ได้เดี๋ยวเบิ่งไม่
บอก
มองไม่เห็น
ใช่มัวแต่มองข้างหลังมองมาหันมาเจอแล้ว
ไม่แตกเลยวะ
โดนคนไหมอะ
ฮะ
โดนคนไหม
โดนอยู่ไหนหนึ่ง มองใต้คิวพอดี ผมมัวแต่มองข้างหลังไม่มอง จนอะไรนะนี่ไง
เนี่ยไม้กั้นเนี่ย
ตำไม่เลยบาทเนี่ย สวัสดีครับพี่ครับพี่รปภนะครับที่อยู่ เขื่อนอ่างบางพระก็เป็นคนดูแลป้อมนี้นะครับ ที่กักรถไว้ ไม่ให้ใครเข้ามานะครับ จริง ๆ แล้วไม่ให้รถเข้าเลยใช่ไหมพี่
ใช่พี่เพราะว่าช่วงอันนี้มันข้างบนเป็นสำนักงานไง รถเข้าออกมันเยอะแล้วอีกคนเขาวิ่ง
อ๋อ แต่ก่อน ขึ้นไปถ่ายรูปได้เปิดให้เที่ยวเนาะแต่ตอนนี้ไม่ได้แล้วใช่ไหมครับอ๋อก็เป็นประชาสัมพันธ์นะครับ
ใช่ใช่ไม่ได้แล้วครับ
ใครที่มาเที่ยวอ่างบางพระนะครับเลี้ยวซ้ายเขื่อนไม่สามารถมาได้นะครับ นี่เจ้าหน้าที่ เป็นคนบอกนะครับ แล้วก็มีไม้กั้นทีนี้ กรณีนี้เพื่อนผมนะครับขี่R1มา ออกมาหน้านะครับ เราจะมาถ่ายรูปกันบนสันเขื่อนนี่แหละ ทีนี้เขามองไม่เห็นนะครับ ตัวไม้เนี่ย มันเป็นสีขาวแล้วก็มองไปถนนมันก็แสงจ้าเข้ามาทีนี้มองไม่เห็นไม้นะครับ ชนเข้าเต็มๆนะครับ ชนเข้านี่เลย ปุ๊บ เข้าชิวแล้วก็รถล้มฉลับไปล้มตรงนู้นนะครับ ไม้นี่ราคาประมาณเท่าไหร่ครับพี่
นี่ไม่แน่ใจเหมือนกันนะต้อง
หลักหมื่นได้เนาะ
น่าประมาณนะ
เพราะว่างอยเฉยก็ซ่อม7-8 พันแล้วตอนนั้น
7-8 พันละ
เพิ่งเห็นว่าเพิ่งหักไปเมื่อกี่วันนี้เอง
ใช่ใช่ใช่เพิ่งซ่อมไป เพิ่งเขาเพิ่ง น่าจะ2-3 วันนี่เองอ่ะเพิ่งมาเปลี่ยนไป
อ๋อก็เป็นรถยนต์หรือรถมอเตอร์ไซค์พี่
รถยนต์อันนั้นรถยนต์แต่ชนไม่ค่อยแรงเท่าไหร่แต่ว่ามันก็
อันนี้รถยนต์มาชน ตัวเดิมนี่ครับแล้วก็ดัดคืนเหรอ
ไม่เปลี่ยนเลยน่าจะเปลี่ยน
เปลี่ยนเลย อ๋อแสดงว่าราคา 7-8 พัน
เพราะว่าตัวนั้นมันหัก
ตัวนี้ก
มันงอ็เฉยๆมันโยเฉยๆครับแต่นี่มันหักเลย
ครับ ทีนี้โชคดีนะครับR1 คันนี้ทำประกันไว้นะครับ นี่ครับดูเบี้ยประกัน18799 1879นะครับ 1,800 บาทนะครับต่อปีนะครับสิ่งที่ได้ประโยชน์ของการทำประกันก็คือ ประกันเนี่ยเขาจะเคลมอุปกรณ์ภายนอกหรือส่วนที่เสียหายที่เป็นคู่กรณีเนี่ย คือเคลมให้ฟรีนะครับเราไม่ต้องเสียค่า excess ใดๆนะครับ
ไม่กลัว ดี
เราแจ้งเคลมสำหรับ
หัวงอ หัวฟาดพื้นไปแบบหัว
ไม้กั้นตัวเนี้ยของทาง
แต่ผมหลับตาใส่แล้ว
ผมไม่ได้ห่วงอันนี้หรอกอันนี้มันยังไงก็ได้เพราะมัน
สำนักงาน เขื่อนบางพระนะครับ เราสามารถแจ้งประกัน
เสียตังค์แต่ว่า
ที่จะมาเคลมไม้กั้นตัวนี้ให้เราได้นะครับ
ควร แล้วรถใหญ่ด้วย
อย่างเช่นถ้าเราชนเสาไฟชนอะไรที่มี
จะวิ่งไปขวางก็ขวางไม่ได้ละขวางแล้วรถ
ความคุ้มครอง
ผมมองไม่เห็น
ที่อยู่ในวงเงินที่ประกันคุ้มครองนะครับ อย่างเช่นตัวนี้
ผมตอนแรกผมที่ไปถ่ายรูป
คุ้มครองวงเงินภายนอกได้ประมาณ
จะไปแล้ว
50,000 บาทนะครับนี่ครับ
ตอนแรกพี่ชะลอนู่นแล้วเพราะผมรู้
จำนวนเงินเอาประกันภัย 50,000 บาทนะครับสำหรับรถยนต์
ว่านี่มันถึงแล้วไง แต่นี่พี่บีบมาผมก็เลย
รวมอุปกรณ์ตกแต่งเพิ่มเติมนะครับสำหรับคู่กรณีนะครับ
รีบมาโผล่ที่จะหยุด
นี่เลย
ไม่ทันแล้วตกใจ
เบี้ย
น่าจะเป็นอย่างนั้น
1,879 บาทผมว่าการทำประกันนะครับ
เราชนไป
มีประโยชน์นะครับ เบี้ยแค่1,000 กว่าบาท แต่ว่าสิ่งที่คุ้มครอง
นั่นแน่ผมกลัว
กลับมาก็คือความเสียหายของคู่กรณีนะครับ ซึ่งเราไม่ต้องเป็นภาระของเรานะครับ
ถ้านี่แข็งๆนะ
ไม่ต้องเดือดร้อนเรานะครับ เรามีหน้าที่ซ่อมรถเราก็พอ แต่ถ้าซ่อมรถตัวเองก็ต้องน่าจะมีค่า excess นะครับ อีกส่วนหนึ่งนะครับ ไม่รู้ว่าเท่าไหร่แต่ว่ากรณีนี้ซ่อมแค่คู่กรณีนะครับ เป็นไม้กั้น ราคาน่าจะประมาณเป็ด7 8 9 พันหมื่นประมาณนี้ครับ7,000ถึง10,000 บาทนะครับ นี่ ก็ถือว่าฟาดเคราะห์ไปนะครับ ไม่ได้บาดเจ็บนะครับ คนขับไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่า พอขี่มาชนกับไม้กั้นแล้วรถก็แฉลบล้มแปะเฉยๆนะครับ
เท้าอย่างนี้นะแดด
โอเคครับ นี่ก็เป็นกรณี
แรกมาพอ
เตือนนะครับ เป็นกรณีศึกษาสำหรับการขับขี่รถนะครับ ว่าการซื้อประกันเนี่ย มันมีประโยชน์กับเรามากนะครับ มีประโยชน์มาก เบี้ยแค่ไม่กี่บาทนะครับ ไปออกทริปนี้หมดค่าน้ำมันเยอะกว่านี้อีกนะครับ ผมสนับสนุนให้ชาว biker นะครับ หรือไม่ว่าจะเป็นชาวบ้านก็ตามนะครับ
ไม่ทัน
ซื้อประกันไว้
ไม่ได้ถ่ายด้วยซ้ำไปห่วงแต่พี่จะล้ม
ดีที่สุดนะครับวันหนึ่งไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรเกิดขึ้นนะครับอุบัติเหตุคาดการณ์ไม่ได้นะครับ
หัวฟาดพื้นเอา
ก็ อย่างเช่น กรณีนี้โชคดีที่มีประกันนะครับก็เราก็แจ้งเคลม
ไม่ฟาดไม่ฟาด ระแยงพี่ระแยงรถ
ไม้กั้นให้กับทางเขื่อนบางพระเรียบร้อยนะครับ
ใช่ อ่า ใช่
จากนี้พวกเราก็จะขับขี่ด้วยความระมัดระวังนะครับหากใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจช่อง
ดีรถ มันก็ พูดถึงรถมันก็ จะอยู่แล้วล่ะถ้ามัน เหมือนถ้ามันบิดอยู่
Big Bike Story ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมเคโต้ขอลาเพียง
โดนอย่างเงี้ย
เหมือนตอนแรกผมเห็น
เท่านี้นะครับสวัสดีครับ
มือมันเหมือนแบบ